สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ ในทุกวันนี้นะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต กล้องดิจิตอลก็มีใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญที่ใช้เสียบเข้าไปเพื่อที่จะเก็บบันทึกข้อมูล ภาพหรือว่าวิดีโอ นั่นก็คือหน่วยความจำชนิด Flash Memory อย่าง SD card ค่ะ เวลาที่เราเดินไปที่ร้านก็จะมีการ์ดมากมายหลายแบบนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าเราจะเลือกแบบไหนให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ในมือคุณค่ะ ถ้าว่ากันด้วยขนาดก่อนนะคะ แบบนี้ก็คือ SD card แบบมาตรฐานค่ะ ซึ่งก็มักจะใช้กับกล้องดิจิตอลทั่วไปนะคะ แต่ถ้าขนาดเล็กลงมาหน่อย แบบนี้ก็คือ micro SD card นะคะ การใช้งานก็ไม่แตกต่างกันค่ะ แต่มักจะใช้กับพวกสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตนะคะสำหรับจะเลือกแบบไหนก็ต้องดูที่อุปกรณ์ของคุณค่ะ ว่าช่องที่ใช้เสียบนั้นเป็นขนาดใหญ่หรือว่าเป็นขนาดเล็กนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ หน่วยความจำประเภท Flash Memory แบบการ์ดเนี่ยนะคะ ก็ยังมีชื่อเรียกตามความจุด้วย ถ้าเป็น Secure Digital Card ก็จะมีความจุตั้งแต่ สี่ เมกไปจนถึง สี่ กิกะไบต์ค่ะ เอส ดี เอช ซี หรือว่า Secure Digital High Capacity ก็จะมีความจุตั้งแต่ สี่ กิกะไบต์ไปจนถึง สามสิบสอง กิกะไบต์นะคะ และยังมีอีกแบบคือ เอส ดี เอ็กซ์ ซี หรือว่า Secure Digital Extended Capacity ค่ะ ที่มีความจุสูงขึ้นไปอีกตั้งแต่ สามสิบสอง กิกไปจนถึง สอง เทราไบต์เลยค่ะจุสูงมากก็เลยเหมาะสำหรับเป็นหน่วยความจำคอมพิวเตอร์ แต่บางทีก็ใช้กับกล้องระดับโปรแล้วก็กล้องวิดีโอที่สเปครองรับด้วยนะคะ นอกจากขนาดและความจุแล้วก็ยังต้องดูความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลหรือว่า Class Speed ด้วยค่ะ ซึ่งเราก็ต้องเลือกคลาสให้เหมาะกับการใช้งานด้วย โดยที่ตัวการ์ดจะระบุเลขของคลาสอยู่ในวงกลมนะคะ อย่างเช่นคลาส สอง สี่ หก หรือว่า สิบ ตัวเลขที่สูงก็จะมี speed ที่เร็วกว่าค่ะ แต่ราคาก็แพงกว่าด้วย ถ้าเป็นกล้องดิจิตอลทั่วๆไป หรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนสเปคที่ไม่สูงนัก ก็ใช้แค่คลาส สี่ ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี ก็ควรจะเป็นคลาสที่สูงขึ้นอีกอย่างคลาส สิบ เหมาะสำหรับสมาร์ทโฟนระดับสูง แล้วก็กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ก็จะเห็นการ์ดคลาส สิบ ที่มีสัญลักษณ์เลข หนึ่ง ในตัว U ด้วย แบบนี้มีอัตราความเร็วอ่านเขียนข้อมูลสูงกว่าคลาส สิบ ธรรมดานะคะ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับการบันทึกวิดีโอแบบ Full เอช ดี และวิดีโอ สาม มิติค่ะ รวมถึงยังนิยมในกลุ่มช่างภาพมืออาชีพ ที่ต้องการกดถ่ายภาพคุณภาพสูงแบบรัวๆ เพราะว่าการเขียนข้อมูลขนาดใหญ่อย่างต่อเนื่องลงการ์ดนั้น การ์ดก็จะต้องมีความเร็วพอ ไม่เช่นนั้นก็จะเขียนไม่ทันค่ะ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เป็นประโยชน์นะคะ และช่วงนี้มาติดตามข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันค่ะ ไลน์เปิดสวนสนุก line theme park แห่งแรกที่ไต้หวันและวางแผนเปิดอีกในหลายประเทศ Microsoft แต่งตั้ง Nadella เป็น CEO คนใหม่ ซึ่งเป็นคนที่ สาม ในประวัติศาสตร์ Microsoft ต่อจาก Bill Gates และ Steve Ballmer กทคมีมติอนุญาตให้ dtac Trinet ให้บริการ 4g LTE บนคลื่นความถี่ 2.1GHz ได้แล้ว ถือเป็นรายที่ สอง ในประเทศไทย และสำหรับรายละเอียดอื่นๆ ยังติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของรายการ ไอที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ สวัสดีค่ะ